วันนี้เรากลับมาวาดรูปช่วยกล้วยกันดีกว่า
ช่วยกล้วยอะไร
<laughs>
อันนี้คือกล้วยใช่เปล่า
ใช่ อันนี้คือเปลือกกล้วย
มันต้องวาดยังไงอ่ะ
นี่ไงเราจะต้องวาดรูปกล้วยลงไป มันจะได้สมบูรณ์แบบ
เราวาดแบบนึงแล้วทำไมออกมาเป็นแบบนึงได้ไงอ่ะ
แบบนึงได้ไงแบบนี้แหละถูกแล้วนี่ของกินเลยอร่อย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยผมจมนะ
แย่แล้วเราจะต้องวาดอันนี้ให้เขาห่วงยาง
วาดกลมๆเองนะได้ห่วงยางแล้วได้ไง
สุดยอดไปเลย เอาล่ะตอนนี้คุณได้ห่วงยางแล้วชีวิตคุณรอดแล้วนะเนี่ย
โอ้โหแค่วาดแค่นี้กลายเป็นห่วงยางได้ไงอ่ะเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนรูปนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่เราต้องเติมให้เต็มไงนี่
เราจะต้องเติมสีลงไปนี่เรามีสีมาเยอะวันนี้เราสามารถเติมได้เต็มแน่นอน
แล้วมันจะไปเติมตรงไหนให้อ่ะเนี่ย
นี่ไงเราก็คลิกอย่างเดียวเลยทุกคนนี่เติมลงไปกดนี่ได้แต่ถนนอย่างเดียวเลย
อะไรแล้วไปเติมทำไมถนนกับทางม้าลายเนี่ย
เราอยากจะได้คุณหมีแพนด้าแล้วก็คุณกวางคุณเสือบ้างเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้ เฮ้ยนี่มันสิงโตป่ะพี่ฝน
ใช่แล้วสิงโตแน่นอนนี่คนนี้ก็สิงโตเหมือนกันนี่คนนี้คือคุณอะไรอ้าวหมดซะแล้ว
ไม่ไหวมีแค่นี้
<laughs> เดี๋ยวต้องไประบายต่อดูทุกคนตอนนี้เราจะต้องช่วยนี่หว่านี่รู้แล้วอันนี้รู้เคย
อะไรอ่ะ
นี่ไงคุณหมูอุดอุด
เอาเดี๋ยวเฮ้ย
<laughs> กระปุกออมสิน
แค่นี้เหรอ
แค่นี้พอเราวาดรูปจมูกลงไปเราก็ได้เป็นคุณหมูกระปุกออมสินอุดอุดแล้ว
วาดสามเหลี่ยมได้จมูกสี่เหลี่ยมเฉยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่คือคุณแพะ
หาถุงเท้าเหรอ
คุณแพะใช่เปล่าคุณแพะ
เบ
<laughs> ทำไมไม่บอกล่ะว่าเป็นคุณแกะ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่คุณแพะอุตส่าห์บอกให้ผิดเลย
เอากลับมาก่อนพี่ฝน
<laughs> บอกว่าไม่ใช่คุณแพะต้องตอบว่าเป็นคุณอะไร
แก
โอ้ยกว่าจะได้ เอาไปต่อ
อยู่ดีๆก็มาแพะมาแกะอะไรกัน
เอาไปต่อเขามีอะไรให้เราอีกเนี่ย
ฮะเฮ้ย
เมื่อกี้เขาให้เราช่วยอะไรเราลืมเลย
อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่เอกรู้จักคนนี้เลยดาวินชี
อะไรเหรอโมนาลิซาเหรอ
ไม่ใช่โมนาลิซาไม่ใช่
ดาวินชีที่ไหนวะโธนี่ไอแซคนิวตัน
อะ E เท่ากับ MC เดี๋ยวผิดทุกคนแล้วอะไรกันเนี่ย นี่มันอันเบิร์ตไอน์สไตน์ปะโท อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เอาโอเคไปต่ออันนี้อะไรอ่ะ
นี่อะโมนาลิซานี่คนนี้เลย
นี่เราจะต้องวาดนี้ให้เขาโอ้ถูกด้วยโอ้
แล้วไปขยึกขยึกขยึกแล้วได้คิ้วเฉยเลยอะ
สวยมากอันนี้เราจะต้องปรับขนาดให้เขานิดนึงนี่ปรับให้เท่ากับตา
นี่
นี่
คิ้วหรือจมูกเนี่ยพี่ฝน
มาต่อนี่เราจะต้องวาดอะไรเนี่ยตุ่มหู
ตุ้มหู
<laughs> ใช่โอ้ได้แล้วโอ้ออกมาดีซะด้วยเนี่ยสวยเลยแบบนี้
ออกแนวเป็นแม่มดยังไงไม่รู้แฮะ
อะไรเดี๋ยวก่อนหรือว่าเขาจะแต่งคอสเพลย์หรือเปล่า
คอสเพย์ฮาโลวีนเหรอ
ฮาโลวีนอะ ฮาโลวีนแน่นอนเลยนี่ข้างบนนี้จะต้องเป็นใบไม้
เดี๋ยว ใบไม้ <laughs> อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนโอ้ทรงผมทรงนี้สวยใช่ไหมเลยนี่บอกแล้วว่าจะต้องเป็นฮาโลวีนแน่นอนแต่งเป็นแม่มด
แล้ววาดใบไม้ทำไมกลายเป็นผมไม่ได้
นี่ไงต้องมีหน้าม้า
มันต้องครอบไว้ครอบไว้อย่างงี้ครอบ
มีหน้าม้านิดนึงนี่
อ่า
แบบนี้โอ้สวย สุดยอดไม่แบบนี้โอ้อยากแต่งแบบนี้บ้างจังนะเนี่ย
จะดีเหรอ
ดีมากน่ารักสุดๆเอาไปกันต่อ
มอ
นี่ อันนี้แกะ
แกะเกิดอะไรนี่วัวแล้ว
เอาวัวเขาขาดก้อนเมฆเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้อ วาดไม่เป็นก้อนเมฆพี่ฝนวาดออกมาเป็นอันนี้อะไรอ่ะ
UFO
อันนี้ UFO เหรอ
UFO เหมือนอันนี้เลยหมวกคาวบอย
ใหญ่ไปแล้วนะ
นี่ต้องให้มันขนาดใหญ่เขาจะได้ดูดวัวขึ้นไปไง
ดูดวัวขึ้นไปทำไมอ่ะ
เหมือนในหนังไงหนังอะไรนะไซไฟอ่ะที่เขาบอกว่าดูดวัวขึ้นไปบนยาน UFO อ่ะ
เอาขึ้นไปทำอะไรไปรีดนมวัวเหรอ
น่าจะหิวเอาต่อ
อ่ะ แล้ววาดอ่ะฮะ <laughs> เมื่อกี้เขาให้วาดไอ้นี่ไม่ใช่เหรอต้นไม้อ่ะ
นี่ไงภูเขา นี่ไงเราจะต้องต่อต้นไม้ข้างหน้าบ้านข้างหลังภูเขาใช่เลย
เดี๋ยวประตูพี่ฝนวาดประตู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนประตูอย่างนี้นี่ประตูอย่างนี้นี่ประตูต้องเป็นแบบนี้
นั่นมันปุ๊กปิ๊กไม่ใช่เหรอ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กพังบ้านแล้วอ่ะ
เฮ้ยใช่จริงๆด้วยทำไมปุ๊กปิ๊กทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้สุดยอดไปเลยปุ๊กปิ๊กขยายใหญ่ออกมาแล้วโอ้โห
ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันที่ไหนฉันกำลังนั่งทำคลิปอยู่นะ
<laughs> แม้เดี๋ยวนี้ดังใหญ่นะทุกคนเอาไปต่อ
อยู่ดีๆปุ๊กปิ๊กก็แอบไปทำช่อง
มาแล้วพ่อรูปหล่อ
คือว่าเหมือนขาดอะไรอะครับ
นี่ไงแว่นตาไม่มี
ข้างนี้เหรอครับขอบคุณมากเลยครับ
ใช่แล้วเอ้า เปลี่ยนชื่อด้วยเมื่อกี้ยังเป็นจูเนียร์อยู่เลยตอนนี้เป็นซีเนียร์แล้วอ่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนกันหน่อยอะครับ <laughs>
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นแก้วน้ำกับไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันงั้นเหรอ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปแน่นอนเลย
อะไรอะเชอรี่เหรอ
น่าจะใช่อะนะเนี่ยไงเชอรี่ว่าได้แล้ว
ไม่ใช่พี่ฝนนั่นมันมะกอก
มะกอกอะไรอ่ะ
มะกอกมะกอกอะมะกอก
<laughs> มะกอกอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า อันนี้ ดูเหมือนว่าเราจะต้องลบแว่นตาเอาลบทำไมอ่ะ
ลบแว่นตาออกแล้วเขาก็เลยผ่านเลย
เอ้าอย่างนี้เขาก็ผ่านไปได้เฉยเลยอะดิ
แสดงว่าเขาอาจจะมองไม่ค่อยชัดอะนะ
อ๋อประมาณนี้เอ๊ะอันนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องลบอะไรบางอย่างออกไป
นี่ต้นอะไรอะตะไคร้เหรอ
ตอนไอ้นี่แน่นอนเลยอ่ะอะไรนะแคนตาลูปอ่ะ
ใช่เหรอ
<laughs> อันนี้อ่ะตอนนี้มีหนามแหลมๆอ่ะ
ใช่เหรอพี่ฝนมันเป็นเหมือนเป็นดอกไม้นะ
แล้วเขาให้เราทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดี
ไม่รู้อ่ะ
เราต้องลบอันไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้าถูกเฉย
อ้าว อันนี้งงง พี่ฝนอันนี้เขาให้วาดดาวที่มืออ่ะ
วาดดาวงั้นเหรอได้เลยนี่มาแล้วดาวเน่
ใช่ไหน ใช่เหรอ
เอากลายเป็นเจ้าชายกบไปแล้วอ่ะ
เอาจริงเหรอพี่ฝน
เอา ได้เฉยเลยอ่ะโอ้มีคน้ชื่นชอบเพียบเลยนะเนี่ยเคยเล่นหรือเปล่าอ่ะคังคกอ่ะเอามาไว้บนมืออ่ะ
โอ ใครจะเอาขึ้นมา
เอาไม่มีเหรอ
อันนี้นักฟุตบอลเลยนี่ต้องเตะบอลวาดลูกบอลให้เขาดิ
วาดลูกบอลเหรอ ถ้าวาดรูปนี้เขาจะเตะอะไรอ่ะ
แล้วพี่ฝนอาจจะ
เฮ้ยแย่แล้ว
ก้อนหินเลยเหรอ
โอ้แย่แล้วทำไงดีอ่ะ
โอ้โหนี่เขาให้วาดผมให้ด้วยนี่พวกความเท่นี่เอาหมวกไวกิ้ง
อ๋อเดี๋ยววาดให้วาดนี้ให้กันแล้วกัน
เอาหมวกไวกิ้งใส่
ดูซิเขาจะเป็นยังไงโอ้โหยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลยเนี่ยมีเกราะป้องกันเนี่ยหัวหม่งเลย
ว่าแต่ว่าเตะได้ขนาดนี้นี่สุดยอดไปเลยเนี่ย
ความแข็งแกร่งมาเป็นอันดับหนึ่งสุดยอดไปเลยเพื่อน
นักฟุตบอลที่เตะก้อนหินได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวก่อนโอ้อันนี้รู้
ขาดอะไรอ่ะ
สมาย
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่แล้วฉลาดอย่างเราวาดแค่นี้ก็พอ
โอ้โห ง่ายแท้
ง่ายมากทุกคนไปกันต่อดีกว่าต่อไปไม่รู้เราจะวาดรูปอะไรนะแต่แบบว่าอันนี้ได้หัวใจมาเต็มเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเสาธง
ต้องเป็นธงโจรสลัดแน่พี่เอกเห็นกระดูกก็จำได้
คืออะไรเหรอ
นี่ไงกระดูกไขว้ข้างล่างไงนี่
โอ้แล้วเขามีคำพูดที่ฮิตว่าอะไรนะ
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ปุ๊กปิ๊กนายมาตอนไหนเนี่ย
เดินผ่านนะ
<laughs> เอาไปกันต่อ อ่ะนี่อะไรอ่ะ
อันนี้กล้วย
กล้วยเหรอแล้ว
กำลังจะมีความรักใช่ไหม
เราจะต้องลบอะไรบางอย่างออกอ๋อนี่ไงลบอันนี้ลบตรา
ลบอะไรอ่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ต้องลบ2อันเปล่า
ได้ป่ะโอ้ได้ด้วย
โอ้โห รักกันแล้วกล้วย
คุณคะในที่สุดเราก็ได้พบกัน
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ชัยโย
อันนี้อะไรอ่ะพี่ฝน
อันนี้กระเป๋าเดินทาง
เขาบอกว่าให้หา cucumber แตงกวาเหรอ
นู่นไงนู่นไงอยู่นู่นไงเจอแล้วนั่นน่ะลบหนามออกไปที่
นั่นมันกระบองเพชร
นั่นแหละลบออกไปใช่เลยเห็นไหมคนฉลาด
เอา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
คนฉลาดเห็นไหมบอกแล้ว
ง่ายปานชะนี้
ง่ายมากเอาละอันนี้ต้องวาดรูปอันนี้ลงไปหัวใจ
หัวใจตรงไหนนะมัน <laughs> มันซูชิแล้ว
เอา กลายเป็นซูชิเฉยเลยกำลังหิวเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่า
โอเคไปกินข้าวดีกว่าทุกคนบุยบุย
บุยบุย